ครับสวัสดีครับนานาทุกท่านครับ ครับวันนี้ก็ผมมีกบยางตัวใหม่ มานำเสนอครับ เป็นกบยาง KILLDEAD ครับ ที่นี้ขนาด 4 เซนครับน้ำหนัก 7 กรัมเบ็ดขนาด 1 โอครับ อันนี้ตัวสีม่วง เป็นเบ็ด BKK นะครับ เป็นใบหลิวเดียว นี่ครับถ้าใครสนใจกดสั่งซื้อใน TikTok ใน Shopee อะไรก็ได้ครับนี่ครับ ตัวละ100ครับ อย่างนิ่มๆ นี่ครับ KILLDEAD ใครสนใจกดสั่งซื้อได้เลยครับ ใน TikTok เดี๋ยวไปดูกันนะ เดี๋ยวผมจะใช้สีม่วงก่อน ดูกันครับ ดู action
แบบนี้ลง
นิ่งๆเลยนะอย่างนี้ จริงๆก็นิ่งตลอดนะมันนี่ กันแล้วครับ กันแล้วครับ นี่ครับ
ตกไซครับผมมาติดตกไซ แต้มเลยครับ KILLDEAD
นี่ครับ เต็มปากไปเลยครับไซส์สวยๆไซส์เล็กก็โดนครับ
ติดครับ2เบ็ด
ไม่มีทางหลุดแน่นอน เต็มเงี้ยงครับ